สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ วันนี้ครับผมได้ของเล่นใหม่จะมาแนะนำเพื่อนๆครับ แต่มันคือของเล่นผู้ใหญ่นะครับต้องเซ็นเซอร์ไว้ก่อนครับ มันคืออะไรมาดูกันครับ ฮ่าฮ่า Infinity พร้อมที่จะดูหรือยังครับ ของเล่นผู้ใหญ่ของผมที่เจอมาในวันนี้ครับ มาเลยเป็นไง ดูไม่ออกสิว่าคืออะไร มันคือ Professional Live Sound Card ครับเป็นผู้ใหญ่ยังไงเอาก็ผู้ใหญ่ดิ แบบทำงานอัดเสียงทำคอนเทนต์ไง เด็กทำได้ยังไงอะครับ ใช่ไหมล่ะเออ คำคำบ้าแล้วใครจะของผู้ใหญ่มารีวิวฮะจะใช้ก็แอบไปใช้เองคนเดียวใครจะมารีวิวให้คนอื่นดู <laughs> ไม่ใช่อะไรผมทำมุกขำๆเล่นๆครับ คือผมไปเจอของราคาถูกแล้วลองใช้จริงแล้วแบบโคตรเฟี้ยวครับ ผมเลยอยากจะเอามาแนะนำเพื่อนๆต่อเผื่อเพื่อนๆบางคนแบบเป็นสายทำคอนเทนต์ไม่ว่าทำจริงจังแบบขนาดแบบผมอย่างนี้นะอาจจะแบบว่าทำ TikTok เล่นๆขำๆแต่อยากได้แบบลูกเล่นในวิดีโอของเราอะไรเงี้ยหรือไม่บางคนก็อาจจะเพิ่งเริ่มต้นทำ YouTube นะครับเจ้าสิ่งเนี้ยก็อาจจะช่วยเราได้นะอันดับแรกเลยถ้าเกิดคนที่ไม่รู้จักจริงๆครับจะงงว่า sound card คืออะไรใช่ไหมครับผมแปลเป็นภาษาที่ฟังง่ายๆนะครับก็คือเครื่องที่จะช่วยปรับแต่งปรับปรุงเสียงของเรานั่นเองนะครับเวลาปกติเหมือนอย่างเงี้ยผมพูดใส่ไมโครโฟนของหน้ากล้องครับแค่เป็นเสียงนั้นแค่นั้นจบไมค์ตัวนั้นเสียงเป็นแบบไหนเสียงที่ได้ยินก็เป็นแบบนั้นแค่นั้นเลยครับแต่เจ้าตัวนี้ครับมันจะมาปรับเปลี่ยนเสียงของเราเสียงเบาเสียงดังเสียงเอ็กโคเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆเปลี่ยนเสียงได้เป็นเสียงแบบชิปังเอ๊ะหรือเป็นเสียงแบบ <laughs> พวกเสียงเอฟเฟกต์ที่เขาเล่นกันนะครับทำผ่าน sound card นี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับนอกจากนั้นก็เป็นพวกเอฟเฟกต์ต่างๆที่แบบว่า เป้า ปุ๋งฝอดิ้งดิ้ง อะไรพวกนั้นนะครับเราสามารถกดณตรงนี้ได้เลยรวมไปถึงใช้ในการไลฟ์สดได้ด้วยนะครับถ้าเหมือนปกติผมทำวิดีโออย่างเงี้ยผมถ่ายธรรมดาอย่างนี้แล้วค่อยไปใส่เสียงเอฟเฟกต์ในโปรแกรมตัดต่อใส่มาเอฟเฟกต์ อ่านั่นแหละครับอันนี้คือผมใส่ในโปรแกรมตัดต่อแต่ถ้ามีเจ้าเครื่องนี้ครับเราสามารถนั่งถ่ายตรงนี้แล้วก็กด เสียงเข้าเลยกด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 เสียงเข้าเลยนี่แหละครับคือประโยชน์ของ sound card ครับพูดอย่างนี้อยากเห็นตัวจริงแล้วใช่ไหมล่ะครับเรามาดูกันดีกว่าครับมันเป็นเซตมาพร้อมเลยครับ sound card ไมโครโฟนและขาตั้งครับคือเรียกได้ว่าสั่งเซตเนี้ยจบทีเดียวสามารถแบบใช้งานได้เลยเป็น professional ได้เลยนะครับที่สำคัญเซตนี้นะครับราคาไม่ถึงพันไง บริสุทธิ์บริสุทธิ์อันนี้ผมได้มาจาก TikTok Shop นะครับไม่แน่ใจว่าทางอื่นมีไหมเดี๋ยวลองหาชื่อรุ่นอะไรไปลองค้นหาดูแล้วกัน Shopee Lazada อะไรก็ว่าไปนะครับแต่อันนี้ผมได้มาจาก TikTok Shop นะว้าวมาเดี๋ยวเราแกะกล่องลองต่อเล่นดูกันเลยดีกว่านะครับมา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 อยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้ว และนี่นะครับคือรูปหน้าตาของเขานะครับและนี่คือผมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ตัว sound card เรานี่ตัวไมโครโฟนอะไรสายเสียงทุกอย่างต่อไว้พร้อมหมดแล้วครับข้ามขั้นตอนการแกะกล่องไปเลยขี้เกียจเสียเวลานะครับ <laughs> อ่านี่ครับดูที่ตัว sound card เราเลยครับอย่างเฟี้ยวครับอ่าผมให้ดูการเชื่อมต่อก่อนแล้วกันนะนี่ด้านหลังเห็นไหมจะมีแบบต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเขามีเยอะมากดูการเชื่อมต่อเห็นไหมครับสามารถต่อโทรศัพท์สูงสุดได้สามเครื่องเลยนะครับแล้วก็สามารถต่อคอมพิวเตอร์ได้หนึ่งอันนี้เป็นสายชาร์จครับออกไปชาร์จกับไฟบ้านแล้วก็เป็นพวกหูฟังอะไรพวกนี้เอาไว้มอนิเตอร์เอาไว้ฟังเสียงตัวเองเวลาที่เราอัดลงไปนะครับมีสามรูให้ตัวนี้เป็นรูเสียบไมโครโฟนนะครับด้านหลังนี่เท่านี้ครับโอ้โห มาดูที่ตัว sound card ของเรานี่นะครับเดี๋ยวผมปิดเครื่องใหม่ก่อนให้ดูเลยอ่านี่ครับปิดเครื่องนะมันเฟี้ยวตั้งแต่เปิดเครื่องแล้วนะครับดูนะ นี่ไอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้วไฟวิ่งแล้วทำงานแล้วปุ๊บปั๊บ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 ปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปิ้งนี่เห็นไหมตรงเนี้ยมองผ่านๆจะแบบอะไรวะลุกยิกกุ๊กกิ๊กวนเวียนไปหมดเลยใช่ไหมครับตรงนี้คือการปรับแต่งทั้งหมดง่ายๆกับเสียงของเรานะครับคือตอนแรกดูมันจะงงก็จริงแต่ถ้าเราใช้ไปเรื่อยจะรู้ว่ามันแทบไม่มีอะไรเลย <laughs> มันเป็นแบบของง่ายๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมสอนแบบลงละเอียดลงในวิดีโอนี้ดีกว่านะครับเผื่อเพื่อนๆซื้อไปใช้กันนะครับแล้วเริ่มที่ปุ่มหมุนก่อนนะครับที่หมุนตรงนี้คือเสียงครับระดับเสียงดังเบาแค่นั้นครับนี่ไมโครโฟนนะครับดังเบาอันนี้คือ Echo ครับเสียงก้องก็หัวหัวอะไรก็ว่าไปครับนี่ระดับเสียงและนี่เสียงก้องแค่นั้นเองครับด้านบนนี้ครับนี่ เสียงต่ำเอ้ยเสียงสูงเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำครับ Treble Middle Bass นะครับก็ปรับได้ใครชอบแบบไหนก็ปรับอันนี้ไม่มีปัญหาครับตรงนี้คือ Record ครับคือเสียงที่เราอัดเข้าไปปรับความดังความเบาได้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น Special Effect ก็หมายความว่าพวกเนี้ยดิงดองดิงดิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้ เงี้ยเดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูนะครับตรงนี้อธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่าอะไรคืออะไรครับตัวนี้ครับจะเป็นโหมดในการใช้อัดนะครับมันจะมีหลายโหมดซึ่งตรงนี้ผมยังรู้จักไม่หมดเหมือนกันนะครับคู่มือเขาไม่มีบอกละเอียดขนาดนั้นอันนี้ก็เป็นเสียงธรรมดาพื้นฐานเลยนะครับอันนี้คือเหมือนอัดสตูดิโออ่าคล้ายๆแบบเสียงรำข้างตัดค่อนข้างเยอะหน่อยนี่ครับมี Pro มีป๊อปมี เอ็ม ซี นี่ครับมี Change Voice มีตัวสายฟ้าอันนี้แล้วก็มีคาราโอเกะครับ Change Voice เนี่ยคือที่คนใช้เยอะบ่อยสุดครับคือเปลี่ยนเสียงเป็นเสียง chipmunk เป็นเสียงหุ่นยนต์เสียงอะไรพวกนั้นนะครับไอ้ปุ่มสายฟ้าเนี่ยเอาไว้เพิ่มคีย์ของเราครับแบบบางทีอาจจะร้องแบบเสียงตกไปหน่อยนึงแล้วก็เพิ่มคีย์ไปอ่าเป็นคีย์ C อยู่อ่าเพิ่มขึ้นไปอ่าเป็น C sharp อ่ะเป็นคีย์ D เป็นคีย์ E คีย์ F อะไรว่าไปเขาเขาจะกดมันจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดครับตัวนี้ก็ปรับระดับเสียงของอันนี้คือเสียงมอนิเตอร์มอนิเตอร์นี้ไม่ใช่หน้าจอนะหมายความว่าเหมือนเนี่ยผมเสียบหูฟังเพื่อ monitor monitor แปลว่าเราฟังเสียงตัวเองอะว่ามันเป็นยังไงจะได้รู้ว่าควรต้องปรับแต่งแบบไหนนะครับมอนิเตอร์ก็ปรับได้อันนี้ตรงนี้ปรับน้อยๆพอเพราะว่าเสียงมันดังมากผมใส่หูฟังเสียงแบบทะลุหูเลยดังมากครับปรับน้อยๆพอนะครับไอ้คอมมดีนี่ก็คือเสียงธรรมดาแบบทั้งหมดทั่วไปแบบหลักๆนะครับพูดง่ายๆแบบเป็นแบบควบคุมเสียงหลักอะถ้าปิดตรงนี้เลยแบบก็เสียงไม่ออกเลยก็มาเปิดแบบกลางๆพอดีพอดีอะไรประมาณนี้นะครับและสุดท้ายครับตรงปุ่มพวกนี้ครับเอาตรงนะผมก็ยังดูไม่หมดเลยอะไร เลยคิดว่าปุ่มแรกเนี่ย mute บางทีเราพูดพูดอยู่อาจจะแบบมีหลายคนมาพูดด้วยหรือไม่ต้องการให้คนได้ยินเสียงเรานะตอนนั้นครับกด mute ปุ่มเดียวครับปุ๊บเงียบเลยไม่มีใครได้ยินเสียงเราพูดอีกเลยนะครับ voice over เป็นการพากย์ทับนะครับอันนี้ใช้ไม่เป็นเหมือนกันกับตัวนี้ด้วย elimination นะครับยังไม่แน่ใจครับว่าใช้คืออะไรนะไม่รู้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยต้องลองดูอีกทีอันนี้คือ bluetooth ครับอ่าใช่ลืมบอกตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับ bluetooth ได้ครับโทรศัพท์เราเนี่ยเชื่อมต่อ bluetooth เข้าโทรศัพท์เราเลยไม่ต้องใช้สายครับเขาจะเป็นปกติเราต้องใช้สายตัวนี้นี่มันเรียกว่าสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับต่อเข้ากับลำโพงต่อเข้ากับ ไมค์กล้องอะไรอะไรก็ตามนะครับ ก็ต้องใช้ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ต่อเป็น bluetooth ได้ตัวนี้นะครับกระพริบอยู่หมายความว่ารอการเชื่อมต่อนะครับ ถ้าเชื่อมต่อแล้วมันจะเป็นสีน้ำเงินค้างนะ ตัวนี้ไม่ตัดเสียงได้ด้วยครับ เผื่อบางทีใกล้ๆเรามีเสียงรบกวนอยู่เยอะกด denoise ครับ ตัดเสียงรบกวนออก ว้าว สุดติ่งครับอ๋อที่สำคัญครับ ตัวนี้สามารถใช้งานแบบไร้สายได้ด้วยครับ ตัวนี้คือตัวไฟเข้านะครับ อันนี้คือไมโครโฟนนะ เราถอดออกปึ๊บ เอออ่า เห็นไหมครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพูดใส่ไมโครโฟนดู test test ทดสอบ เห็นไหม ทดสอบ one two one two three four five six seven eight nine ten นี่ยังขึ้นอยู่เหมือนเดิมเลยครับ อ่า มีไฟขึ้นอย่างนี้ สามารถเปิดปิดได้ มันมีแบตเตอรี่บอกอยู่เนี่ย มีอยู่สี่ขีดอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็สามารถเปิดปิดได้ นี่ ฮึบนี่ปิดแล้ว อ่า เปิดใหม่ก็เปิดได้เลย ไม่ต้องเสียบปลั๊กครับ นี่เห็นไหมอ่า มีแบตเตอรี่ในตัวครับ แต่การใช้แบบเนี้ยค่อนข้างเสี่ยง ซึ่งบางทีเรากำลังอัดอยู่ถ่ายอยู่เพลินๆ แบตหมดไม่รู้ตัวนะครับ ค่อนข้างอันตราย ไม่แนะนำให้ใช้แบบนี้ ใช้แบบแป๊บๆเดียวได้อย่างเงี้ยอ่ะพอได้โอเคนะครับ แต่ถ้าใช้ระยะยาวไม่แนะนำควรจะต้องเสียบปลั๊กนะครับ ซึ่งเอาตรงนะ ผมเพิ่งใช้เป็นเมื่อกี้เอง ตั้งแต่ได้ของมาผมนั่งลองเล่นอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ใช้เป็น แล้วก็มาสอนเพื่อนๆฉบับแบบคนเพิ่งเป็นเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่ามาลองผิดลองถูกไปด้วยกัน ผมก็ยังไม่ได้รู้เซียนขนาดที่แบบ เฮ้ย อันนี้เป็นระบบกี่เฮิร์ตเป็นอะไรยังไง ไม่รู้ขนาดนั้น รู้แค่ว่าแบบเออใช้แล้วมันออกมาเป็นยังไงแค่นั้นพอนะครับ เป็นการรีวิวแบบทดลองใช้ไปควบคู่กันนะพูดง่ายๆ ไม่เคยใช้เหมือนกันเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ เรามาทดลองใช้จริงกันดีกว่าครับ ดูว่าเสียงออกมาได้เป็นยังไงนะครับอ่า อ่าและนี่ครับเสียงที่เพื่อนๆกำลังได้ยินอยู่นี่นะครับคือเสียงที่ได้ผ่าน sound card ตัวนี้เลยครับเป็นเสียงแบบผ่านตรงนี้เลยนะครับไม่ได้เสียงผ่านกล้องแล้วนะเสียงก็จะเป็นแบบนี้ ตรงเนี้ยเราก็สามารถปรับได้หมดเลยเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะครับอ๋ออันดับแรกครับไมโครโฟนตรงนี้ครับมันเป็นไมค์แบบ cardioid ครับ cardioid หมายความว่ารับเสียงเฉพาะด้านหน้าหมายความว่าที่พูดเข้าตรงนี้เท่านั้นนะครับถ้าออกข้างนี่สวัสดีครับเป็นไงแทบไม่ได้ยินเลยนะครับถ้าไปข้างหลังไม่ต้องพูดถึงเลยสวัสดีครับเห็นไหมได้ยินแค่เสียงที่แบบพอจะก้องเข้ามาเล็กน้อยครับแต่ถ้าอยากจะให้เสียงเข้าชัดๆเราต้องพูดข้างหน้านี้ครับอยู่ไกลเสียงก็ไกลอยู่ใกล้เสียงก็ใกล้ถ้าใกล้เกินชนกันแบบนี้มัน เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถปรับเสียงดังเบาได้เหมือนที่บอกครับตัวไมโครโฟนตรงนี้ถ้าเราหมุนจนปิดเลยมันก็จะปิดไมค์ไปเหมือนมิวนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่ากำลังดีนี่แล้วแต่แล้วแต่แหละครับอ่านี่ได้เลยหมุนเสียงเบาดังครับแล้วก็ต่อไปเป็น Echo ครับหมุนครับฟังเสียงนะครับ สวัสดีครับ นี่ผม เพื่อนซี้ตัวแสบนะครับทุกๆท่าน เมื่อเสียงงานประกาศอะไรอย่างนี้นะครับอ่าก็ปิดไปก่อนตรงนี้เดี๋ยวมันจะรกหูเพื่อนๆนะครับก็เราก็สามารถปรับเนี่ยครับที่บอกครับเสียงสูงกลางต่ำตรงนี้ครับก็ลองฟังดูผมไม่แน่ใจเพื่อนๆฟังออกไหมนี่เห็นไหมอ่ะถ้าปรับแบบหมดเลยสูงกลางต่ำหมดเลยมันก็จะเป็นเสียงแบบแปลกๆนะ อันนี้ก็แล้วแต่บางคนอาจจะชอบแบบเบสหนักหน่อยอ่ะแบบพูดแบบเหมือนเสียงทุ้มๆหน่อยนะครับเบสนี้ถ้าเกิดไม่เปิดเลยนี่หมุนไปนี่เห็นไหมอ่าจะเป็นเสียงแบบว่าเหมือนไม่มีเสียงทุ้มอ่ะเสียงแบบแห้งๆบอกไม่ถูกนะครับอ่าถึงบางคนก็ไม่ชอบเสียงสูงเสียงสูงบางทีมันแสบแก้วหูอะไรเงี้ยปิดไปเลยได้แล้วแต่นะครับอ่าอันนี้ก็กลางๆก็มาตรฐานไว้ปรับแบบปกติไปนะครับไม่ต้องมากไม่ต้องเกินไปนะครับด้านล่างนี่ครับจะเป็น Special Effect ครับฟังนะครับเห็นนะสามารถกดแล้วก็แบบเหมือนแบบเล่นได้เลยนะครับตรงนี้ด้านบนนี้ตัวปุ่มหมุนขวาสุดอันนี้คือเพิ่มลดเสียงของ Special Effect นะครับตัวนี้อ่าแล้วก็แบบหมุนไปท่านี้เพิ่มเสียงดังถ้าปิดเลยไหมเนี่ยไม่ติดไม่มีเสียงเห็นไหมครับอันนี้คือปรับลดเสียงของ Special Effect นะครับนี่อ่าประมาณนี้นะครับเอาแค่พอดีพอดีกับเสียงพูดของเราก็ได้นะครับง่ายๆเนาะอ่าต่อไปครับเราก็สามารถเหมือนเล่นมุกอ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นมุกให้ดูนะครับอ่าเอามุกไงดีนี่ครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมารีวิว Soundgeek ครับแฮ่จะมารีวิว Soundgood ครับแฮ่จะมารีวิว sound card ครับแฮ่ถูกแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับเอฟเฟกต์ที่เขามีทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้ครับผมกดไล่ให้ฟังดูเลยนะครับตบมือวู้ฮู้โอ้กามจากไหน <laughs> จ้ะจะโอ้เป็นเพลงแบบเล็กๆสั้นๆเอาจบแล้วสั้นจริงครับ <laughs> ต่อไปว้าเสียงจุ๊บครับต่อไปเสียงปืนอ่ะอ่ะอ่ะเขาขอสั่งกล้วยที่หนึ่งครับกล้วย <laughs> อันนี้ก็หัวเราะปกติครับโอ้เอาสั้นอีกแล้วครับเพลง <laughs> ติ้งติ้งติ้งอันนี้ชอบจังแล้วก็มี
Awesome!
Awesome ว้าวเปียะเอาไหมเอาไหมเอาไหมไม่ตรงอีกเอาไหมอืมประมาณนี้ติ้ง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 เสียงแบบมาริโอตอนตายใช่ไหมเอออ่าต่อไปเป๋วเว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 วนะครับได้สุดท้ายครับ
I love it! You guys are so great!
I love it you guys is so great <laughs> อ่ะประมาณนี้ครับเสียงเอฟเฟกต์เป็นประมาณนี้ก็เอาไว้เล่นตบมุกกันได้นะครับส่วนมากพวกเอฟเฟกต์พวกเนี้ยใช้ในงานไลฟ์มากกว่าเนาะเวลาเราไลฟ์สดแล้วแบบอยากใส่เสียงเอฟเฟกต์เข้าไปก็ใช้ตรงนี้ได้นะครับเหมือนอย่างผมเนี่ยถ่ายวิดีโอใน YouTube อย่างเงี้ยผมจะถ่ายวิดีโอจากกล้องใหญ่ก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยไปตัดต่อเอาในโปรแกรมตัดต่อนะครับเหมือนอันเนี้ยใช้ในงานไลฟ์เลยก็คือต้องการเสียงเอฟเฟกต์ณเดี๋ยวนั้นเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็ดีนะใช้งานได้ง่ายนะครับก็ที่ผมด้านบนที่บอกครับอ่าตรงนี้ตรงนี้ mute สมมติว่าพูดอยู่แบบเฮ้ยอยากจะเงียบเสียงก่อนคุยกับคนอื่นคุยเรื่องส่วนตัวก่อน เปิดปุ๊บมันก็กลับมาเห็นไหมนะครับแค่นั้นเอง mute ตัวนี้ครับเชื่อมต่อ bluetooth ที่บอกไปนะครับก็ไม่มีอะไรอันนี้เราไม่ทดลองเราทดลองเรื่องเสียงนะ denoise ครับตัดเสียงรบกวนถ้าสมมติผมเปิดนะ เนี่ย อ้าวแต่คือห้องมันเงียบ <laughs> ห้องมันเงียบมันก็ไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะครับก็เปิดไว้ไม่เป็นไรนะครับก็เผื่อบางทีแบบมีรถวิ่งผ่านหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะโอเคก็เป็นประมาณนี้การใช้งานพื้นฐานคร่าวๆนะครับก็จะมีตรง voice changer เนี่ยแหละครับที่ว่า change voice ตรงนี้ change voice ตัวนี้นะครับที่ใช้กันบ่อยเดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูนะครับ
สวัสดี ฉันคือชิปมัง <laughs> มีของกินให้ฉันกินไหมฉันหิวมากเลยนะเวลานี้อ้าอ้า
เดี๋ยวว่ะโอ้ ไปต่อไปต่อ
<laughs> I am Megatron ฉันจะมาจัดการ Optimus Prime และยึดครองโลกใบนี้ <laughs>
แม่ครับ ผมหิวนมครับ ขอดูดนมแม่หน่อย
อันนี้มันก็เป็นเสียงที่แบบเหมือนเสียงปีศาจเคยดู
เอาใหม่พูดไม่ค่อยชัดอันนี้เหมือนเสียงปีศาจเคยดู Stranger Things ไหมแบบวันตอนที่แบบอยู่ในอยู่ในอีกอีกโลกนึงเออประมาณนั้นครับลองดูใหม่ครับ
ฮัลโหล
Hi Eleven I am one. I will kill you and your friend. <laughs>
คือจะได้เสียงเท่จริงนะแต่มันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับนี่ประมาณนี้เลยก็มีอ่าปรับเสียงได้ที่บอกนี้ฟังนะ อย่างตอนนี้เป็น C major อ่ะชิป C major อ่ะไป D major แล้ว D major F major เห็นไงเสียงผมมันก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมเสียงแบบสูงขึ้นนะ C D E F นะโดเลยมีฟาเสียงฟาเลยครับอ่าไป F major ครับ ไป G แล้วครับเป็นไงเสียงเปลี่ยนไหมอ่า G major Sharp to A major คล้ายๆ G sharp หรือเปล่าใช่ไหมอ่านี่ A major ไป B major นะครับแล้วก็ B major แล้วก็กลับมา C อ่าฮะอ่าแล้วก็มาตรงนี้ครับที่ตัวสองปุ่มที่แบบเอาไว้เลื่อนขึ้นลงตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับตัวซ้ายนี้ Accompany เนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรเพราะเท่าที่ลองดูมันก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับอยู่นี่เปิดอยู่นะครับปิดลงสุด มันก็เหมือนกันมีตรงเนี้ยตัวดนตรีเหมือนจะหายไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับ อืม อืมไม่รู้เหมือนกันนะครับ เปิดกับปิดแทบไม่ต่างกันเลยใช่ไหมนะ มันก็รู้สึกเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับต่อไปอันนี้ครับมอนิเตอร์หมายความว่าเนี่ยเหมือนผมใส่หูฟังอยู่ หูฟังตัวนี้ก็ใส่เพื่อฟังว่าเสียงที่ผมพูดออกมา มันเป็นยังไง เพราะว่าการที่เราใช้ตัวเนี้ยไม่ว่าจะต่อกับ bluetooth หรือต่อกับสาย เอ ยู เอ็กซ์ เข้ามา เราจะไม่ได้ยินเสียงครับ เสียงมันจะเข้าอยู่ในโทรศัพท์หรือว่าในกล้องในโทรคอมพิวเตอร์อะไรก็ตามนะครับ เราจะไม่ได้ยินเสียง เราต้องใส่หูฟังเพื่อมอนิเตอร์ครับ ตัวนี้สำหรับปรับเสียงมอนิเตอร์หมายความว่าเสียงที่เข้าหูฟังของเราตรงนี้ ไม่ใช่เสียงที่ออกมาที่เพื่อนๆได้ยินกันอยู่ตรงนี้นะครับ การที่จะปรับเสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตรงนั้น ให้ปรับตรงนี้ครับ recording นี่ตัวไมค์ตรงนี้มีแค่สองอันครับ มีสองอัน เนี่ยเหมือนเมื่อกี้ผมหมุนไปปิดเลย อ่ะการปรับเสียงคือปรับตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เฉพาะหูที่เราฟังนะครับ ถ้าปิดหมดเนี่ยอ่ะผมไม่ได้ยินแล้ว ผมไม่รู้แล้วว่าตอนนี้เสียงที่ขึ้นไปเป็นยังไง บางทีเราอาจจะพลาดเปิดแบบ voice change อยู่เป็นเป็นพูดอะไรอย่างอื่นอยู่อย่างเงี้ยก็เรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เราต้องฟังไว้ด้วยจะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นยังไงนะครับ แต่ตรงนี้ดังมาก เราอย่าเปิดสุดนะ เปิดสุดนี้อ๋ออุ้ยหูแตกเลย เปิดแบบได้แค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ยินแล้วนะครับ อ่ะโอเคคิดว่าก็น่าจะหมดแล้วนะ การใช้งานตรงนี้ครอบคลุมแล้วนะครับ ก็เป็นไอเดียไว้เผื่อเพื่อนๆแบบอ่าอยากจะใช้เอาไปทำคอนเทนต์ไปอะไรก็ตามนะครับ ก็ซื้อตัวนี้ไปใช้ได้นะครับ สุดท้ายผมขอฝากเสียงเอฟเฟกต์ไว้อีกอันนึงแล้วกัน กล้วยขอกินกล้วยหน่อย อ่ะอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็ตัดกลับมาที่เสียงของกล้องเหมือนเดิมอ่านี่แหละครับ เห็นไหมเสียงแตกต่างกันนะครับ พูดง่ายๆนะครับว่าซาวการ์ดเนี่ยมันเอาเสียงที่เราพูดเข้าไปเนี่ยไปปรับแต่งตามที่เราต้องการครับเพราะเราเป็นคนควบคุมไงเราปรับแต่งตามที่ต้องการก่อนที่จะออกไปสู่ลำโพงออกอะไรให้เพื่อนๆได้ยินกันไปนั่นแหละนะครับ เป็นการปรับแต่งเสียงนะ ที่ผมชอบก็คือการเปลี่ยนเสียงแล้วก็เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ แบบกล้วยอะไรเมื่อกี้ประมาณนั้นนะครับ เป็นลูกเล่นให้การทำคอนเทนต์ของเราได้นะครับ ใครกำลังทำคอนเทนต์สายอย่างเงี้ยสายแบบอาจจะนั่งดูคลิปตลกนั่งสัมภาษณ์คน แต่นั่งสัมภาษณ์คนต้องเปลี่ยนไมค์นะให้เป็นไมค์สองทางครับอันนี้ไมค์ทางเดียวหรือไม่ก็เป็นวิดีโอที่แบบชอบพากย์เอาอะอาจจะเป็นแค่รูปภาพอื่นมาแล้วเรามาพากย์เสียงทับเข้าไป ตัวนี้ดีมากเลยนะครับ สามารถปรับแต่งเสียงได้ตามต้องการนะครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวอันนี้อ่ายังไงถ้าเพื่อนสนใจสั่งซื้อผมจะหาลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าลิงก์จาก TikTok Shop สามารถตรงนี้กดเข้าไปได้ไหมเพื่อนๆลองกดดูแล้วกันนะครับ แต่ผมซื้อมาจากนั้นจริงๆครับ ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทครับเอาบอกเลยก็ได้เจ็ดร้อยปลายๆตีกลมๆแปดร้อยอ่ะเนี่ยแปดร้อยได้ทั้งเซ็ตนะครับ อันนี้มีขาตั้งเลยนะขาตั้งแยกมาไมโครโฟน แล้วก็ตัว sound card ของเราเนี่ยสามอย่างนี้ในราคา แปดร้อย บาทคิดดูสิครับ มันคุ้มค่ามากนะผมว่าแล้วคือมันใช้งานได้จริงไงไม่ใช่แบบของมาแล้วแบบกองแกงใช้ไม่ได้อะเมื่อกี้ทดลองใช้ให้ดูจริงๆแล้วเสียงได้ออกมาจริงๆแบบนั้นเลยนะครับเอาไว้เพื่อเป็นหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนเป็นสายคอนเทนต์และกำลังมองหา sound card อยู่ครับตัวนี้ราคาไม่ถึงพันครับเป็นหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆครับโอเควิดีโอนี้มีเท่านี้แหละครับพอดีอันเนี้ยผมซื้อมาใช้งานจริงแล้วก็อยากจะมาแบ่งปันต่อเพื่อนๆด้วยครับเจอของดีเราก็ไม่ควรเก็บไว้คนเดียวใช่ไหมอ่ะของดีไม่พอราคาดีด้วยไง นะเพราะฉะนั้นเกิดเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดของใหม่ๆที่ผมเจอมาและมาฝากแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับวันนี้ไปหาอัดเสียงเล่นดีกว่าหนุกดีไปนะครับสวัสดีครับ Professional Live Sound Card เย้.